ค่ะ วันนี้จะมาทำเค้กนะคะ
เนื่องในโอกาสอะไรคะ
งานวันเกิดไทยแล
โอเค
นด์
ทำสองคนใช่ไหม โอเค
ใช่ ไทยแลนด์ถือ
อ่ะ เราร่อน ไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละเดี๋ยว เปลี่ยนใหม่ก่อน
จับไว้
อ่ะจับไว้นะครับในนั้นมีอะไรบ้างอันในนั้นมีอะไรบ้าง
แขนหมดเลยเหรอ มี
แป้งเค้ก
แป้งเค้กแล้วก็
ผงฟู
ผงฟูแล้วก็
เกลือ
เกลือ
แป้งเค้ก100 กรัมนะคะผงฟู1ช้อนชาแล้วก็เกลือเศษ1/4ช้อนชา ผสมแล้วเราก็ร่อนแป้ง
ร่อนมาเดี๋ยวพี่ร่อนให้
ช่วยกัน
ให้แอนร่อนเอง
เคาะเคาะเคาะ
เอาเล่นมาเดี๋ยวพี่ทำให้
เดี๋ยวระวังระวังมันโดนน้ำมันข้างล่างนะ น้ำมันนี้เราเอาไปอุ่นมาแล้วนะ
มาเดี๋ยวพี่ทำให้มา
เคาะเคาะเคาะนี่เลยนี่เอาไทยแลนด์ตีตีตีไทยแลนด์ช่วยพี่หอมตี โอเคตีตีตีแรงแรงตีแรงแรงโอเคเห็นไหมแป้งลงแล้ว
ตีเบาเกินไป
โอเคโอเคโอเคเอาช่วยกันช่วยกันเคาะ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 ให้แป้งลง
เป็นก้อนเลย เราได้ช่วยกันแต่แรกกว่านั้นอีกใกล้จะหมดแล้ว
ครับ บดข้างในโอเค ว่ามือเราล้างสะอาดแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค
ไหม
ครับ
เริ่มต้องเขี่ยตรงนี้ก่อน
เขี่ยลง
แต่ให้มันเท่ากันเหรอ
ครับ
ถ้ามันเท่ากันถ้ามันไม่เท่ากันมันก็เราก็จะกินไม่ได้เหรอ
ครับ
ถ้าทำไมอ่ะ
เขี่ยลงครับ
นั่นไปก่อนไปก่อนไปก่อน
คนได้แล้วคนได้แล้วคนได้แล้ว ใส่อะไรคะ
ใส่ นมจืด
ใส่หมดเลย คน
คนให้นมจืดมันเข้ากับแป้งเหรอ
ครับ
มันจะได้มีความอะไรนะ
ข้น
คน
เหลว
อะไรจะไม่ได้
เหลวด้วยเนื้อเนียนด้วย ครับ
เมื่อไหร่มันจะเข้า
เดี๋ยวพี่ข้าวหอมคนเข้ากันถ้าพี่ข้าวหอมเหนื่อยก็เปลี่ยนกัน
แทนคนไหวอยู่อันเนี้ย
ครับ
ตอนแรกมันจะแบบหนืดแต่พอคนไปคนมามันเหลวมันเริ่มเหลว ฉันตาเหรอ ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่อะไรคะเนี่ย
ใส่ไข่ขาวค่ะ ที่เอาไปตีเครื่อง สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนทำหน้าเค้กนะคะตกแต่งค่ะ ไม่รู้ว่าจะออกมารอดไหมคะ อ้าว <laughs> แค่นี้ก็จะไม่รอดอยู่แล้ว
มันจะพุ่งใส่ฟาด
เอาใหม่เอาใหม่
เขย่าก่อน
โอ้โหแค่นี้ เอาใหม่
ดูผลงานนะคะ
อะไรอะ ก็ได้ไหมเนี่ย
ได้อ่ะ ทำให้มันรอบๆทำทีละจุด
ลูกนี้ไม่ค่อยได้นะ
เขย่าก่อนสิเขย่าก่อน เขย่าเยอะๆแรงๆแรงๆให้มัน
มันต้องห่างกันไม่ใช่เหรอ
เขย่าก่อนเขย่าอีกเขย่าอีก เกือบแล้วหมุนหมุนหมุนฮะ
มันไม่ได้อะ
เอาจิ้มจิ้มก่อนสิเอาต่ำๆสิ
แล้วอันนี้ต้องอันนี้ก่อน
เอาใกล้ๆใกล้ๆ
ต่อไปนะคะก็จะตกแต่งแบบ ใช้ท็อปปิ้งนะคะใส่เข้าไปค่ะโอ้
เอาอะไรใส่ไปเอามาใหม่
ใส่เยลลี่นะคะ
ใส่เยลลี่นะคะไทยแลนด์ไทยแลนด์พร้อมหรือยังเค้กใครกันนะเนี่ย
พอแล้ว เค้กงานวันเกิดก็คือ ไทยแลนด์
เราทำเค้กเองเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคอะไร
โค
โควิด
วิด
เราไม่กล้าไปทำอะไรนะ
ซื้อเค้ก
ไปซื้อเราก็เลยต้องทำ
กลัวติดโควิดแต่พี่รักเธอบอกเป็นขนมมา
โอเค
ไม่มีที่
ฉุดเลยนะใส่อ่ะ
ล่ะครับพี่น้ำมาเหรอทำไมล่ะ
ก็เราไม่มีที่
เอาก็แม่อย่าไปซื้อของให้แท้
ใส่
ครับโอ
พี่ออมนี่นะ
ของ
เค
พี่ออมบอกเป็น
หน่อย
มันตกแล้วอะ
ขนมเลยว่า
นี่ค่ะ ก็จะมาใส่เจนนี่แค่
ไอ้ได้ซื้อตับมาให้น้องเหรอ
ซื้อ
เออ
มันอยู่จังเลย
แล้วซื้อของมาเท่าไหร่
ก็พอได้เนาะ
โอเค
เอาเดี๋ยวรวมเงินมา
ซอยทำก็ได้
แล้วเดี๋ยว
อยากเข้าไป
รวมมาเลย
ก็ซื้อของมัน
เอาใส่ไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นไรใส่เลยใส่เลยครับ
ฮะ
2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าเออเดี๋ยวค่อยเอา
ได้ไหม
เนี่ยบ่
และต้องใส่ลูกเดียว
เอา
ฮะ
สิ
เอาค่าส่ง
ค่าส่งเท่าไหร่ล่ะ
แต่พี่ใส่ให้โอเคไหม
100
เจ้าของกินแล้ว
กินได้กินได้
ค่าซื้อให้200
มันหล่นแล้วอ่ะ
ของน้าเย็นไง
ก็นั่นแหละ
หล่นแล้วก็ไปทิ้ง
เก็บทิ้งเก็บทิ้งหล่นแล้วเก็บทิ้ง
ซื้อบริษัทอย่างคือถูก
ทำไม
ซื้อของก็เอาหรอกตัวซื้อของเจ้า
เอาไปพี่หอม
ไปอาบเลยก็ได้หนูแล้วนะเนี่ยน้ำซุปหน้าเตา
กินไปเลย แต่อย่า
แล้ว
เรื่อง
กินหมด
ก็ลูกชิ้นบริษัทบีลักกี้ปิด แล้วก็เหลือแต่ลูกชิ้นแต่เจ้าแบบพวกนั้นมา
หนูยังหลายอย่างแค่
หิว
อันนี้
บ่หิวได้หนูกินได้ย่างบ่หมายถึงว่าไอ้
ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะเพราะมันยากมากเลย
เขาแค่นี่ก็
ถ้าหนูอยากกินลูกชิ้นปิ้งนะ
อ๋อหนูยาเตานั่นมาบ่
ทำเค้ก
เค้กไง
ได้อยู่นะ กำลังตกแต่ง หน้าเค้กไม่เป็นแล้วนะ ไม่คิดมันละลายแล้วเนี่ย
ไอ้พี่เขียวมาแล้วบ่
เออวิปครีมมันออกจาก
มันไม่
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
ความเย็นไม่ได้เลยอะ
ใช่
จริงไงจิ้มน้ำจิ้มมันนี่ก็แซ่บเลย
ถ้าเกิดกว่าจะรอเป่าเค้กก็อีกนาน แต่ไม่ให้เป่าเค้กนี่
ไม่เป็นไรหรอก กินก่อนได้ไหม
ห่วงทุกอย่าง ห่วงก็สอนไม่ใช่หรอแต่ยังไม่อิ่มอ่ะ
เอาแทนมา
อ่ะ มา
เดี๋ยว แล้วป้าแก่นล่ะ
เขาอยู่ฝั่งนี้
อ่ะปักเทียน
เป็นมนก่อนได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปเปิดเพลง
แอนไม่แบกขยะนี่อ่ะ
Happy Birthday ก่อน
เออรู้อยู่
เค้กนี้ใครทำบอกสิบอกพี่ตัวแทนสิพี่ตัวแทน
แทนกับพี่หอม
<laughs>
ไว้รอ กับ ราม
เดี๋ยว stop ไว้ก่อนสิ
เปิดไปซื้อ
เออพี่หอมนี่หอมเราเองขยับ
อ๋อทำไมเทียนมันเท่าไหร่9เหรอ
เอ้าปักตั้งเก้า
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่หักหรอก
เอาออกสิเอาออกสิ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday Happy birthday to you.
happy birthday to you.
หอมเปล่าลูกหอมเปล่าแล้วให้น้องหน่อย
เอาพี่หอมไปเนาะ
เอ๊ะ
เอ้ ย
พี่หอมมันควรขึ้น
เอ้
โอเค
ย
ได้แล้วอ่ะ ไปกินต่อเถอะแทน
เธอกินเลยเปิดแก๊สเอยเปิดเลยนะ
โอ้เยอะจัง
ไม่มีช้อนเหรอ
โอ้ เอาทั้งกระเป๋าเลยลูก